ประกันสุขภาพเหมาจ่ายแผน Gold ของ FWD หรือประกันสุขภาพเหมาจ่ายแผน หก ล้านนะครับจำง่ายๆเลยก็ได้ครับแผน หก ล้าน แต่แผน Gold นั่นคือชื่อทางการตลาดนะครับแผน หก ล้านก็คือเหมาจ่ายทุกหมวดหมู่ หก ล้าน เหมาจ่ายแบบปีต่อปีนะครับขึ้นปีใหม่ก็เริ่ม หก ล้านใหม่ เหมาจ่ายทุกหมวดหมู่ยกเว้นแค่เพียงค่าห้อง โดยค่าห้องเนี่ยให้สูงถึง หกพัน บาท ซึ่งเป็นประกันเป็นประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่ครอบคลุมแล้วอุ่นใจสบายใจสามารถเข้าโรงพยาบาลได้ทุกแห่งในประเทศไทย แน่นอนครับ ค่าห้อง หกพัน ค่าห้อง ไอ ซี ยู เหมาจ่าย ค่าแพทย์เหมาจ่าย ค่ารักษาพยาบาลเหมาจ่าย ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์เหมาจ่าย ในกรณีเป็นผู้ป่วยในทั้งหมดเหมาจ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ที พี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ เอ็กซเรย์ ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยนอกนะครับ ในอุบัติเหตุฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมาจ่ายนะครับ follow up หลังจากออกจากโรงพยาบาลไม่เกิน สามสิบ วันเหมาจ่ายนะครับ ค่ายากลับบ้านเหมาจ่ายนะครับ ในกรณีที่มาหาหมอแล้วหมอให้ admit ภายหลังเนี่ยก่อนก่อน admit สามสิบ วันก็เหมาจ่าย รักษามะเร็งแบบผู้ป่วยนอกนะครับ คีโมฉายแสงยาและคีโมยามุ่งเป้า target therapy เคมีบำบัดเหมาจ่ายหมดนะครับ ฟอกไตล้างไตเหมาจ่ายนะครับ เวชศาสตร์ฟื้นฟูเหมาจ่ายนะครับ เหมือนกันกับแผน สาม ล้านนะครับ เหมือนกันกับแผน หนึ่ง ล้าน แต่ที่เพิ่มเติมก็คือเหมือนกับแผน สาม ล้านก็คือ ในกรณีที่ผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ และต้องถูกตัดเต้านมออกนะฮะแน่นอนครับทุกค่ายจ่ายค่าตัดเต้านมให้ แต่ FWD นั้นสุดยอดกว่าเจ้าอื่นก็คือเติมคืนเต้านมให้นะครับ ให้กลับมาเท่าเดิมไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ในกรณีที่เกิดจากมะเร็งเต้านมหรืออุบัติเหตุ และแน่นอนครับภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์นะครับครรภ์เป็นพิษ จะต้องมีค่ารักษาที่สูงนะครับ FWD เข้าใจนะครับ ดูแลคุณผู้หญิงให้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จ่ายค่าทำคลอดให้ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมานะครับ FWD จ่ายให้แบบเหมาจ่ายสูงสุด หก ล้าน พิเศษครับ เฉพาะแผน หก ล้านนะครับ มี OPD สูงถึง หมื่น บาทต่อปี ไม่จำเป็นต้องซื้อ OPD Plus เพิ่ม และตั้งแต่แผน หก ล้านขึ้นไปนะครับ ในกรณีที่เราป่วยเป็นโรคร้ายแรง สาม กลุ่มโรคด้วยกัน ก็คือมะเร็ง โรคหัวใจ แล้วก็โรคเส้นเลือดในสมองนะครับ สาม กลุ่มโรคนี้นะครับ เบิ้ลค่าห้องให้เป็น สอง เท่านะครับ เบิ้ลค่าห้องให้เป็น สอง เท่าในกรณีที่จากค่าห้อง หกพัน ก็เป็นค่าห้อง หมื่นสองพัน เพราะว่าผู้ป่วยผู้ป่วยเนี่ยนะครับจะต้องมีภาวะที่จะต้องได้รับการดูแลนะครับ อาจจะต้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อนะครับ จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ค่าห้องก็เลยจะต้องได้เพิ่มขึ้นนะครับ และมีค่าตกใจให้อีก ห้าหมื่น บาท เพราะว่าเมื่อเราป่วยเป็นโรคร้ายแรงเหล่านี้แล้ว เราจะต้องเที่ยวไร้เที่ยวขื่อไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ เราก็ต้องเข้าไปหาหมอบ่อยๆ ถ้าสนใจแผนประกันสุขภาพเหมาจ่าย หก ล้านตัวนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับ